ที่ตรงท่านประธาน
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่แจ๊คแปลงร่างจักหน่อยนะครับ
ตามลำดับนะครับ
มาร่วมพิธียกเสาเอกเสาโท
ในส่วนของพี่น้องที่อยู่ในเต็นท์นะครับ จะมีด้ายสายสิญจน์ที่โยงไว้แล้วนะครับ สามารถที่จะโยงร่วมกันนะครับโยงแล้วก็
ตำบลโพธิ์ไสย อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ผูกจับพร้อมกันนะครับ ให้ทั่วทั้งบริเวณมณฑลพิธีเลยนะครับ
มาเป็นประธาน ในพิธีนะครับ
เนื่องจากว่าเรา
เดี๋ยวเพิ่นกำลังเริ่มพิธีอยู่
จำกัดด้วยพื้นที่สถานที่อย่างที่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นให้โยง
ครับพี่น้อง
สายแล้วก็จับ นั่งจับนะครับ ที่ว่าพวกเรามีส่วนร่วมในพิธียกเสาเอกแล้วก็เสาโท
ท่านพลโทธเนศ วงศ์ชอุ่มครับ เพิ่นกำลังมา เพิ่นสิทำพิธียกเสาเอกเสาโท อุโบสถครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียน
วัดอโศกวนาราม สำหรับมื้อนี้
ร้อยเอ็ดนะครับ และก็ท่านกำนัน
พ่อใหญ่แจ๊คก็ได้มาร่วมพิธีนำเพิ่นนะครับมื้อนี้ ครับผม เอา เพิ่นกำลังร่วมพิธีครับ ตอนนี้กำลังสิยก
โอ้โห สุดยอดเลยป๋า
นะ กำลังสิยกครับ
สุดยอดครับป๋า
มีคณะแม่ทัพภาคที่ 2 นะครับ มาร่วมนะครับ เป็นประธานในพิธีสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีพันเอก ดร. วันชนะ กลั่นพรหมสุวรรณ
ไลฟ์สดกรมปืนนะ
รองผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 6 นะครับ มาร่วมพิธีด้วยนะครับ
เขาปั้นแล้วพี่
กำลังจะเริ่มนะครับ
ถ่ายรูปนักเรียนน้อย
นะ ตอนนี้อีพ่อพราหมณ์ก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังสิเริ่มยกนะครับ พ่อใหญ่แจ๊คก็ได้โอกาสอันดีมาร่วมทำบุญนำเพิ่นนะครับ พี่น้องมื้อนี้ เอ้า กำลังสิเริ่ม เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการทำความเรียบร้อย นั่นครับ เจ้าหน้าที่ทหารครับ ซึ่งวัดอโศกวนารามนี่เป็นวัดอยู่ใกล้ค่ายทหารครับ ค่ายทหารพล ร.6 นะครับ ตั้งอยู่บ้านโศกเชือก ตำบลโพธิ์ไสย อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด
มีได้ก็ยกมือพนมอนุโมทนาเฉยๆ ก็ได้นะครับ สายสิญจน์ไปด้วย
ซึ่งตอนนี้กำลังสิเริ่มดำเนินพิธีการนะครับพี่น้องกำลังสิยก
เจ้าหน้าที่ คล้องด้วยนะครับ คล้อง
จริงๆ แล้วพิธีการเริ่มมาโดนแล้วล่ะ
เสียงดังๆ นะครับ เทวดา
ตอนนี้จะเป็น
อนุโมทนาสาธุ
ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อประธานสงฆ์
ครับ
พระครูประสงค์วรกิจ
ตอนนี้สิเป็นพิธียกแล้วครับ นี่ครับ สิเป็นพิธียกเสาเอกอุโบสถครับ ซึ่งก็ได้รับพระราชทานมานะครับ ก็เลยได้รับพระราชทานให้ตั้งวัดนะครับ ก็เลยเพิ่งก็สิตั้งโบสถ์นะครับ กำลังสิเฮ็ดโบสถ์นะครับ เอา ที่กำลังเริ่มครับ นิมนต์เจ้าคณะอำเภอศรีสมเด็จนะครับ มาเป็นผู้ประกอบพิธีประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ เอา เสียงเย็นๆ กับเสียงเครื่องจักรนะครับพี่น้อง จั่งใดก็โมทนาบุญนำกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่แจ๊คได้โอกาสมาร่วมทำบุญยกเสาเอกนะครับ ของอุโบสถวัดอโศกวนารามนะครับ บ้านโสกเชือก ตำบลโพธิ์สัย อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด สาธุบุญนำกันครับพี่น้อง ครับพ่อใหญ่แจ๊ค นั่น เอา ก็สิเริ่มดำเนินการแล้ว ใส่เครื่องจักรยกซอยนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากทหารช่างค่ายพล ร.6 เฮานี่ละ กองพันทหารช่างที่ 6 นี่ครับ มีพี่น้องมาร่วมทำบุญหลายมากหน้าหลายตาครับ เยอะแยะ มีพี่น้องมาร่วมทำบุญหลายคนเนาะครับ พี่น้องมาร่วมสาธุบุญนำกัน